ไปกันจุดต่อไปคือ น้ำตกเหวสุวัตฮะ เป็นน้ำตกยอดฮิตเลยของเขาใหญ่ เพราะว่า ถือว่าเป็นน้ำตกที่มาง่ายนะ จอดรถปุ๊บเดินลงไป 200 เมตรเท่านั้น เสียงน้ำตกดังลั่นเลยครับ ไปดูกันว่าน้ำตกในเดือนธันวานี่จะมีความ งดงามขนาดไหนนะ พาไปดูมุมสูงก่อน นี่มุมสูงเป็นไงเฮ้ยน้ำตกโอเคเลยครับเนี่ย แดดส่องสวยพอดีเลย ไปครับ เราเดินลงกันยาวๆ 200 เมตรแค่นั้นเอง <laughs> ขาลงนี่สบายบรือนะฮะ ขาขึ้นนี่ร้องไห้แน่ๆดูสภาพ คนที่เดินสวนมาแต่ละคน คือแบบว่า มีความสุขทั้งนั้นเลย <laughs> โอ้ยตอนนี้ชันมาก โหอันนี้โคตรชัน โอ้ยชันจัด เดินลงยังปวดขาเลยครับ <laughs> ใกล้ถึงแล้วครับ ขาลงนี่ช่างชิวอะไรเช่นนี้ แวบเดียว ขาขึ้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ลงมาถึงแล้วครับ ข้างล่าง ผู้คนก็พอสมควรเลย
So
เราจะเดินไปตรง
different
จุดไฮไลท์ฮะที่เป็นน้ำตกไหลลงมาตรงช่อง ระหว่างต้นไม้สองต้น โอ้จุดนี้สวย นี่ฮะ จุดนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะ กระดึบไปฮะ กระดึบไป คือ เขามีคนที่เขาบอกว่าสามารถเดินอ้อมไปหลังน้ำตกได้ด้วยนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าฤดูนี้จะอ้อมไปได้หรือไม่ คิดว่า น่าจะไม่ได้ครับ เพราะว่าน้ำมันแรงเกินไป แล้วคุณอ้อมไปแล้ว คุณอาจจะแบบว่า อ้อมไปแล้วไปเลยไง ไม่ได้กลับมาอีกแล้ว <laughs> ดังนั้นเราจะไม่อ้อมไปครับ